ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินที่จะขออะไรมากกว่านี้ เป็นเรื่องเดียวที่อยากขอเธอในวันนี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป